ช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดโทนสีแดงค่ะ เป็นงานส่งออกนะคะ จะมีอยู่สองโทนสีนะคะ มีสีแดงแล้วก็สีชมพูโอรสพีชนะคะ สีแดงแซมช่อด้วยสีขาวค่ะ แล้วก็นะคะจะมีทั้งของเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะ แบบนี้นะคะแซมช่อด้วยขาวค่ะ แล้วก็ของเจ้าบ่าวนะคะก็จะเป็นแดงค่ะ แล้วก็แซมช่อด้วยแดง แล้วก็มีขาวด้วยนะคะ สวยงามค่ะหรูหรานะคะ เป็นงานส่งออกนะคะ เป็นงาน order ต่อเนื่องค่ะ เป็นงาน order ต่อเนื่องนะคะ งานส่งออกค่ะ เจี๊ยบขอบพระคุณมากๆเลยที่ไว้วางใจในเจี๊ยบมาตลอดเลยนะคะ งานส่งออกชุดนี้มีสองโทนสีค่ะ มีแดงนะคะ คือสีนี้ค่ะ แล้วก็สีชมพูโอรสพีชนะคะโทนสีหนึ่งนะคะจะเป็นสีชมพูโอรสพีชนะคะ ของเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะ จะเป็นชมพูโอรสพีชแซมช่อด้วยขาวค่ะ ของเจ้าบ่าวนะคะ แซมช่อด้วยสีชมพูแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นงาน order ต่อเนื่องนะคะ เป็นงานส่งออกค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มีสองโทนสีนะคะ สีแดงแล้วก็ชมพูโอรสพีชนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ